เอามาอีกแล้วครับ มาคักบานนี่ กล้องก็โฟกัสบ่ได้ครับพี่น้อง
มึงว่าไปเท่าไหร่เนี่ยกูถามแน่ กูไม่ เออ แต่แม่ก็ไม่ได้ซื้อมาแม่กูใส่เด้อ
ปลาเบ็ดแต่ได้ เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นจัก3 โลพุ่นตินี่ เมียปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง อุ้ยปลากันยังไม่ทันตายเนาะ
บ่ เออลงน้ำ
อันนี้หอยทรายปลาด บ่แม่นเป็น10 โลพุ่นตินี่ หลายกว่านั้นนี่เนาะ
30-40 พุ่นแล้ว
พุ่นน่ะปลาด อันเอาขึ้นไปแล้วเทื่อนึงแล้วมันบ่นี่
หัวขึ้นเรียน
โอ้งมเอาหมดมือนี่
แม่น
อยู่รอนี่อันทั้งนั้นเพิ่นก็หาหอยทรายที่นั่นน่ะ
แม่นกำลังหาอยู่ที่นึง
นี่มีสะดุ้งเดียวบาวเจ๊กสิพา มารุ่นสะดุ้งน้ำอัน สะดุ้งบ้านดอนบมเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศน้ำซีครับผมสวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับผมมื้อนี้ก็พามาหากิน ทางน้ำซีคือเก่าล่ะ
มื้อนี้มาสวยมื้อนี้มา 3-4 โมง เอาไปเมื่อตีเนี่ย
3-4 โมง
เดี๋ยวก็มั่งนั่นล่ะเดี๋ยวเจ้า
มาสู่มือมันบ่นี่อันนั้นหอยขมตีนี่
แม่น
จ้า
หอยจูบบ้านเฮานี่เนาะโอ้ได้หอยจูบหอยทรายครับพี่น้อง
เอาเจอก็บ่ใส่เลย
เป็นยังไง <laughs> เป็นตะหมานบ่ แม่เราบอกคือบ่มานำ โอ้ นี่ละปลาเข้าค่ำๆนี่ละอ๋อเดี๋ยวมารุ่นน้ำเพิ่นลองเบิ่งครับ เป็นยังไงบ่พ่อกันดดแล้วนี่คลิปที่2เลยนี่ <laughs> แต่พุ่นได้ไปมายกจากเทื่อบ่
มาอาทิตย์ละเทื่อจ้ะ
โอ้โหมาอาทิตย์ละเทื่อเนี่ย โอ้ปลาบ้อนดีขนาดครับพี่น้องเบิ่ง นี่ละปลาอยู่ในเฮือนี่ละนี่ กายกได้จัก 2-3 บาทนี่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ <laughs> ว่าสิได้ปลาบ่ ลุ้นน้ำเราลองเบิ่งว่า มิดเลยมื้อนี้ เราเจ๊กับว่าได้มาเราเจ๊กับว่าได้มายกคือกันมื้อนี้ <laughs> สิมาถ่ายเอาคนมื้อนี้สิมาลุ้นน้ำมื้อนี้ ลองเบิ่ง หวานๆ แน่มาแล้วครับปลาขาวจ้อย โอ้ปลาขาวอีไทยตันนะ งามๆเลยตัวนี้ ลุ้นบาทต่อไปครับ ลุ้นเบิ้งว่าเข้าว่าปลา ปลาสิอายกล้องว่ามันนี่ <laughs> ปลาอายกล้องก็ว่าได้ปลาแล้วพี่น้อง ลองลุ้นเบิ้ง ปลาขาวอีไทยครับปลาขาวอีไทย เนาะกำลังบ้อนดี ลุ้นครับพี่น้อง เอาติงยูยูยูติงแล้วติงแล้วติงแล้ว โอ้บาทนี่ ปลาเล่นไฟครับพี่น้อง งามเลย ใจปลา ลุ้นบาทต่อไปครับ เอาอู้ปลานี่ครับพี่น้อง ที่ปลาสะดุ้งเลย จักเส้นนี่4 เส้นเตะ เอ้ยสัตว์ปลาคัดไส้เลยครับ มาแล้วมาแล้วบัดนี้ รุ่นบาทต่อไปครับ เอามาแล้วครับปลามาแล้ว อุ้ยปลาขาวอีไทยใส่งามๆเลยครับ เอามาอีกแล้วครับ มาคักบานนี่ กล้องกับโฟกัสบ่ได้ครับพี่น้อง บ้านนี้เป็นกอบเป็นกำเลย เอา มีแต่ปลาขาวไทยล้วนล้วนล้วนเลยเนาะ
มื้อนี้บ่าวเจ๊กก็บ่ได้สรุป
คลิปนี้สิเป็นสองมุมกล้องเด้อพี่น้อง
ปลาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อเพราะว่า ไฟ แบตกล้องหมดพอดี บ่าวเจ๊กก็ได้เอา ภาพสองมุมมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ปลาก็ได้ตามพี่น้องได้เห็นนั่นละ ทั้งปลาก็บ่ค่อยเข้าสะดุ้งปานใด เดี๋ยวมื้อรุ่นบ่าวเจ๊ก สิยกยอเดี๋ยวบ่าวเจ๊กถ่ายทำให้เบิ่งใหม่เด้อ
เป็นไง
มื้อนี้บ่าวเจ๊กกลับไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอาตีตีแล้วตีแล้วตีแล้ว โอ้ป่ะ เอาปลา เนาะ ปลาสนุกเลย สักเส้นนี่กี่เส้นเตะ เฮ้ยครับปลาคัดใจเลยครับ มาแล้วมาแล้วไป เอามาแล้วครับ ปลาขาวใส่ใส่งาม เอามาอีกแล้วครับ มาทักไป เนาะมันบ่ได้แล้วเนาะ มา กรอบกำเลย นี่แต่ปลาขาวไทยล้วนล้วนล้วนเลยเนาะ